วันอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาของคุณกับเช้าวันใหม่วันนี้นะมะพะทะจะพะกะสะ การเงิน การงาน ความรัก และก็โชคลาภของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ หน้าที่การงาน การขยับขยายงาน การโยกย้าย แต่สายงานเดิม มีโอกาสจะได้เปลี่ยนออฟฟิศใหม่ องค์กรใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือว่าสินค้าตัวใหม่ แต่ใดๆ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี มีความมั่นคง ไปสู่ ถ้าใครค้าขายเนี่ยมีโอกาสไปออนไลน์ไปต่างประเทศ การขยับขยายงานนะคะ การเงินก็จะดีตามไปด้วยวันนี้นะคะ การเงินของคนวันอาทิตย์นะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่มา ได้เงินก้อนใหม่ หรืออาจจะเป็นทรัพย์สินเพิ่มนะคะ มีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่มได้เงินด้วยความเสน่หา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินช่วงนี้ถือว่าดวงขึ้นเนาะ วันอาทิตย์นะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคนรักเปย์คนรักอุปถัมภ์แถมการเงินของคุณจะมีเงินก้อนใหม่ๆ เมื่อได้กลับมาแล้วให้เก็บให้ออมนะคะ ให้มองไปที่อดีตว่าเราผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เวลาเราเดือดร้อนเราวิ่งหาใครได้บ้าง เพราะฉะนั้น <coughs> ได้เงินก้อนใหม่นี้มาแล้วให้รู้จักเก็บรู้จักออม ส่วนความรักนะคะ ก็อยู่ในช่วง อ่ะ มีโอกาสได้แต่งงานได้มั่นได้หมายหรือย้ายห้องไปอยู่ด้วยกันนะคะ มีชีวิตคู่ที่ดีนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ ต่อให้มีคู่แล้วก็อาจจะมี อ่า คนใหม่ๆเข้ามาหรือมีฟีลแบบคิดถึงคนเก่าๆบ้างนะคะ ถ้าคนโสดมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามา จะเป็นคนทางไกลรักออนไลน์รักต่างวัยหรือต่างสถานะนะคะ ต่างฐานะพูดผิดค่ะ ต่างฐานะหมายถึงว่าจะเจอคนที่เขาอยู่ละสังคมกับเรานะคะ เขาอาจจะมีหน้ามีตามีเงินมีทองมากกว่าเรานะคะ จะได้เจอรักประมาณนั้นนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวังข้อมือข้อเท้าคอบ่าไหล่ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่องท้อง มดลูก ลำไส้ ระบบสืบพันธุ์โชคลาภมีโชคจากคนสวย มีโชคจากคนใกล้ตัว มีโชคจากคนรัก หยิบจับอะไรก็ถือว่ามีโชคค่ะ เบอร์ห้องเบอร์บ้านหรือผู้หญิงทองให้โชคค่ะ หนึ่ง สี่ หก แล้วก็สอง หนึ่ง สีเสริมดวงวันนี้คนวันอาทิตย์ใส่สีน้ำตาล สีเขียว สีขาวหรือม่วง หรือแดงได้หมดค่ะ จะเป็นสีเล็บสีผมสีเสื้อผ้าตามอัธยาศัย แต่ว่าใส่ได้หลากสีค่ะนะทำบุญเสริมดวง ทำบุญด้วยเสื้อผ้า ทำบุญบริจาคเสื้อผ้า หรือทำบุญด้วยน้ำดื่มนะคะ หรือจะเป็นการไหว้เทพเทวดาตามสะดวกเลยนะคะ วันนี้ถือว่าดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ดวงการงาน ขยับตัวดีขึ้น การเงิน ดีขึ้น ความรัก ก็ ถ้าใครอยู่บ้านหลังเดียวกัน อาจจะมองต่างมุมบ้างนะคะ แต่ใดๆนะคะ ความรักยังโอเค ยังมั่นคง คนโสดจะได้เจอรักใหม่ๆค่ะ โชคดีนะคะ กับเช้าวันใหม่